สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ 18 สิงหาคมแล้วนะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีมีเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเริ่มงานเริ่มโปรเจกต์เริ่มการวางสินค้าเพื่อขายนะครับเริ่มเรื่องของการปรับเปลี่ยนราคาสินค้านะครับช่วงนี้รู้สึกว่าฤกษ์ของการ เปลี่ยนราคาสินค้าเยอะหน่อยนะเพราะว่า หลายอย่างขึ้นอีกแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของการ เสื้อผ้าใหม่นะครับแล้วก็ เรื่องของการ เรียกว่าไปสมัครงานก็ได้นะครับ จัดแต่งทรงผมเสื้อผ้าหน้าผมใหม่ได้นะครับบางคนก็ใช้ในการคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญนะครับก็ได้แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านนะครับเอาของเข้าบ้านหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะครับ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน ไปตัดสินใจเรื่องบ้านไปดูบ้านบางคนอยากจะขายบ้านก็วางปักประกาศขายบ้านนะครับหรือให้เช่าก็ได้นะครับหรือบางคนก็ไปตระเวนดูบ้านดูคอนโดนะครับมันก็จะมีไอเดีย แล้วก็ได้เจอที่เราจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นประมาณนี้ได้นะครับโอเคนะ แล้วก็เรื่องของออกคลิปเนี่ยนะครับเรื่องของ ลอตเตอรี่นะครับคนชอบถามกันนะฮะ แล้วปกติผมก็จะบอกว่าผมไม่ได้ พวกเลขมงคลเนี่ยมันไม่ใช่เลขของลอตเตอรี่หรือหวยนะครับแต่ละงวดนั้นๆเพียงแต่ว่ามันเป็นเลขที่ในช่วงวันนั้นนะครับมีเลขใดที่มันเสริมที่มันเด่นหรือว่าดาวดวงใดที่มันเสริมที่มันเด่นเป็นพิเศษนะครับเพราะนั้นก็เอามาใช้ส่วนนี้นะครับเพราะนั้นก็แต่ว่านะมันก็จะมีบางราศีนะครับที่ วันที่1กันยาก็คืองวดหน้านะครับดวงเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับมันไม่มีนะครับ หรือถ้ามีมันมีน้อยมากนะฮะมันเหมือนกับคุณถูกรางวัล2ตัวนะครับบางคนเขาหวังในรางวัลที่1อะไรเงี้ยนะฮะมันน้อยมากนะครับฉะนั้นบางคนแบบจะทุ่มเต็มที่นะครับในแต่ละงวดคุณก็จะได้ตัดสินใจถูกโอเคงวดนี้ ก็เบาๆหน่อยนะครับก็เล่นขำๆนะครับก็ได้ครับก็ดูนะครับ3ราศีนะครับเนี่ยเขียนไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเด่นเรื่องอื่นแทนนะครับมันจะเป็นเรื่องอะไรบ้างที่3ราศีนี้เด่นมากกว่าเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับก็ ลองไปฟังดูนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ จริงๆมันก็จะเด่นเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการงานมีเรื่องเฮงๆเรื่องงานอะไรประมาณนี้ครับยกตัวอย่างนะครับถ้าคาดหวังเรื่องงานคาดหวังเรื่องผลสำเร็จคาดหวังเรื่องการค้าขายนะครับมันก็จะสำเร็จนะครับหรือได้กำไรมากกว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนั้นบางทีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณถูกรางวัลนะครับเลขท้าย2ตัวบางที มันเป็นการขัดลาภแทนที่จะได้ ค้าขายได้ออเดอร์แบบโอ้โหก้อนใหญ่เลยนะครับกำไรเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน บางทีมันเป็นการขัดลาภเขาถือว่าเดือนนี้คุณจะได้โชคลาภ2ครั้งนะครับครั้งหนึ่งคุณโดนเรื่องของลอตเตอรี่นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวไปแล้วนะครับมันก็ใช้สิทธิ์เป็น1ครั้งแล้วประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางคนเขาทำธุรกิจไงฮะคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆหลายคนเขาไม่ซื้อนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบนะฮะบางคนก็ชอบแต่ว่าเขากลัวขาดลาภก็มีนะครับเขาเป็นความเชื่อด้วยนะฮะประมาณนี้แหละ ก็เรียกว่าเด่นเรื่องงานมากกว่านะครับจริงๆพูดถึงเรื่องงานนะฮะการสร้างศักยภาพในการทำงานหรือว่าสร้างฝีมือในการทำงานเนี่ยจำเป็นนะครับต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับยิ่งดีนะฮะสมัยก่อนนะสมัยที่ผม เรียนเรื่องดวงชะตานะฮะ ผมจะใช้วิธีที่จะฝึกนะครับหลากหลายอย่างนะฮะหนึ่งในวิธีนั้นคือ ชอบเดิน เวลาไปในวัดนะฮะเวลาไปทำบุญที่วัดผมชอบเดินดูตามซุ้ม ที่เขาเก็บกระดูกนะครับเราเคยเห็นไหมตามกำแพงวัดนะฮะเขาจะเก็บซุ้มกระดูกนะครับแล้วก็จะมีป้ายมีหน้านะครับแต่ละท่านที่อยู่ในโกศหรือว่าใน กำแพงนั้นนะครับก็จะมีวันเดือนปีเกิดแล้วก็วันเดือนปีที่เสียก็มีนะครับประมาณนี้นะผมก็จะไปดูนะครับแล้วก็เดินดูเลาะทั้งกำแพงมันก็จะเงียบนะเพราะว่าบางทีมันเป็นแบบเป็นเวิ้งเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีคนหรอกนะครับผมก็จะเดินแล้วก็ดูหน้าดูโงเ่เฮงนะแล้วก็ดูวันเดือนปีเกิดนะครับพอดูเดือนปีเกิดมันก็จะ เรียกว่าผูกดวงในหัวพอได้อยู่นะฮะว่าโอเคเกิดวันนี้เดือนปีนี้ฮะมันก็จะมีดาวขึ้นบนหัวนะครับว่าโอเคปีนี้นะครับดาวพฤหัสมักอยู่ตรงไหนดาวเสาร์อยู่ตรงไหนดาวราหูอยู่ตรงไหนอาทิตย์จันทร์อังคารอยู่ตรงไหนพอได้อยู่นะครับแล้วพอดูวันเสียชีวิตนะฮะมันก็จะพอรู้ได้ว่าอ๋อโอเควันเสียเนี่ยอายุเท่านี้นะครับ ดวงแบบนี้โอวันที่เสียมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนาะอ๋อคนนี้มีแนวโน้มว่าอุบัติเหตุดวงแบบนี้นะครับ อีกซุ้มหนึ่งมันเป็นเรื่องของ ป่วยนะครับไม่สบายอ๋อ ท่านนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเรื้อรังโรคประจำตัวเนี่ยคือฝึกแบบนี้นะฮะมันฝึกอะไรที่แบบไม่ค่อยมีใครเขาทำกันนะฮะแต่ผมก็อาศัยไม่รู้ผมว่ามันสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ ถ้าพูดถึงว่าความกลัวไม่ค่อยกลัวนะฮะผมก็ว่าก็เคารพทุกท่านนะฮะแต่ก็เอาไว้เป็นวิทยาทานนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ จริงๆมีอะไรเยอะเลยนะถ้าเกี่ยวข้องเรื่องของการฝึกวิชาดวงชะตานะครับ แล้วก็จริงๆในวันก่อนพูดถึงเรื่อง ของการละเล่นพูดถึง เล่นตี่จับนะฮะใครที่จำได้นะครับตี่จับนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าพอมานึกนะสมัยก่อนมันเล่น เครื่องเล่นหรือว่าเล่นอะไรกับเพื่อนฝูงมันสนุกเนาะเหมือนกับยุคปัจจุบันนะฮะคนเขาก็จะอยู่หน้าจอนะครับเด็กยุคปัจจุบันจะอยู่หน้าจอวันก่อนไปทานข้าวนะฮะเจอพ่อแม่นะครับลูก4คนนะฮะ นั่งรวมกันโต๊ะเดียวนะฮะไม่คุยกันเลยนะก็ผมก็พยายามมาถึงก็นั่งสั่งปุ๊บเขาก็ ลูกทั้ง4คนก็ไม่คุยเลยนะฮะเล่นเกมพอข้าวมาก็กินนะฮะกินของใครของมันไม่พูดเลยนะจนหมดนะครับจนครบทุกคนเลยนะฮะเก็บตังค์ ไม่มีสักประโยคเลยมันก็อารมณ์มัน ก็แตกต่างจากสมัยก่อนเนาะเรามีอะไรเล่นกันเยอะแยะนะครับมันไม่มีของเล่นนะครับที่เป็น ต้องจดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันก็เลยต้องเป็นคนที่ไปเล่นฉะนั้นสมัยก่อนพอ เลิกเรียนก็ต้องเล่นกับเพื่อนนะกินข้าวเสร็จตอนเย็นก็ออกไปเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆชอบเล่นอะไรกันนะฮะเพื่อนๆชอบเล่นอะไรกันบ้างสมัยก่อนนะ สมัยก่อนผมนี่ชอบเล่นโยนตุ๊กตานะฮะใครที่ยังอยู่เคยเล่นรุ่นโยนตุ๊กตานะสมัยก่อนมันจะมีเยอะนะครับมีเป็นถุงเป็นถังเป็นกล่องนะฮะโยนตุ๊กตาใครที่ได้ตัวสีเหลืองนะฮะใครที่ตัวเหลืองเนี่ย มันจะมีตุ๊กตาหลายสีนะฮะถ้าใครที่ตัวเหลืองนี่มันตัวที่แพงสุดพอตัวเหลืองถูกกินเนี่ยโอ้โหมันโดนนะครับได้เรียกว่า1ตัวตัวเหลืองเนี่ยเท่ากับ10ตัวทั่วๆไปนะครับเวลาที่จะโยนกินกันนะฮะ รายละเอียดเยอะนะว่าไปนะครับเพื่อนๆชอบเล่นอะไรกันบ้างตอนเด็กๆนะฮะผมชอบมากเลยโยนตุ๊กตานะฮะ มีกระโดดหนังยางกับ ผู้หญิงเขาก็มีนะฮะก็สนุกเหมือนกันฮะแต่โดดไม่ค่อยเก่งนะฮะแล้วโดดท่าแปลกๆด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีครับเดี๋ยวยาวนะ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกและราศีธนูครับเริ่มที่ราศีตุลนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าคนตุลมีพลังแฝงนะครับเป็นพิเศษในช่วงนี้เพราะว่า ทำอะไรในช่วงนี้นะครับจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นภารกิจใดที่ต้องทำวันนี้นะครับคุณทำเลยทำเต็มที่ได้เลยนะแนวโน้มนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับถึงมีอุปสรรคอะไรกระจุกกระจิกนะครับมันมีอยู่แล้วแหละฮะคนราศีตุลนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับมันมีดาวนะครับเขาเรียกดาวบาปพระเคราะห์นะครับยังตรึงเราอยู่ฉะนั้นช่วงนี้มันก็เลยว่ามีอุปสรรคก่อนแต่ว่าด้วยผลของงานแล้วก็ผลของภารกิจแล้วก็ดวงชะตามันบ่งบอกว่าโอเคในวันนี้ยุ่งยากหน่อยนะมีอุปสรรคนะคนมันยังเป็นปัญหาให้กับเรานะแล้วก็ไปไหนก็เผื่อเวลาด้วยนะครับ แต่ท้ายที่สุดสำเร็จนะครับประมาณนี้นะโอเคครับมาดูครับดาวพระศุกร์นะครับดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งของการงานช่วงนี้ภารกิจเยอะแล้วก็มีภารกิจที่จำเป็นนะครับเข้ามาด้วยแต่ดาวพระศุกร์ครับโคจรเป็นราชาโชคช่วงนี้มันมีโชคนะครับ1ผู้ใหญ่เมตตา2ทำอะไรก็ตามถึงมีอุปสรรคแต่อยู่ดีมันก็มีทางแก้ทางออกเข้ามาเฉยเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างครับช่วงนี้สิ่งที่เป็นปัญหานะครับนี่คือเรื่องของครอบครัวนะครับช่วงนี้จะอึดอัดใจเรื่องครอบครัวมีปัญหา ไม่ค่อยสบายกายใจเกี่ยวกับครอบครัวลูกหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยงของเราอะไรประมาณนี้ครับทำให้เราแบบวิตกกังวลนะครับฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ตามนะฮะควรจะหาวิธีนะครับที่จะรีแลกซ์นะครับบ้างนะบางทีมันมีอะไรเครียดๆนะฮะ อะไรแก้ได้ก็แก้อะไรที่แก้ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะครับมันยังไม่ถึงเวลาวันนี้เราเครียดหนักก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้นะครับมาช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาหรือว่าตัดสินใจแทนตัวเราในวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับโอเคนะ โอเคต่อมาเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับมันก็ยังไหลอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ดีๆเข้ามาบ้างนะครับอาจจะเป็นโชคฟลุกหรือว่าการเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จหรือว่าโชคจากการทำงานนะครับหรือว่าโชคจากเรื่องของคนเมตตานะครับหรือว่าโชคจากการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะมันก็ยังมีนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่มันเยอะนะครับมันก็เลยแบบ รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีไม่พอสักทีนะอารมณ์แบบนี้นะฮะหรือว่าหาเท่าไหร่ มันก็มีรายจ่ายที่ขยายตัว เท่ากับ รายจ่ายนะครับเท่ากับรายรับที่เราได้มาประมาณนี้ครับฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้มันจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็ต้องเตือนนิดนึงว่ามันเหนื่อยจริงๆนะฮะว่าจะบอกว่าคุณสบายแน่นอนไม่สบายฮะช่วงนี้ ยังเครียดๆวิตกกังวลเรื่องการเงินอยู่นะครับแต่ข้อดีคือเดี๋ยวมันจะค่อยๆแก้ทีละเปราะทีละเปราะได้นะครับมันยังไม่ได้แก้องค์รวมทั้งหมดแต่ว่าโอเคเรื่องนี้เป็นปัญหาเดี๋ยวหาวิธีแก้พอมีปัญหาเรื่องใหม่มาโอเคเดี๋ยวค่อยๆแก้คือมันจะประมาณนี้นะครับแก้ไปทีเรื่องทีเรื่องนะฮะเนาะโอเคไหวอยู่ครับช่วงยังไหวอยู่นะดูเรื่องความรักครับช่วงนี้คนที่โสดกับคนที่ไม่โสดครับความรักค่อนข้างจะระวัง1แฟนป่วยไข้ไม่สบาย2นะครับมีปัญหาอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนิดหน่อยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ประคองเรื่องความรักหน่อยเนอะต่อมานะฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้มีอาการระวังต่อมทอนซิลเขาเรียกต่อมทอนซิลอักเสบนะฮะข้อ2ช่วงนี้ดวงตามีปัญหาครับข้อ3ช่วงนี้ระบบ ก็เรียกอาการปวดหัวนะครับตัวร้อนแล้วก็ระวังความดันด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะต่อมาท่านอยู่ในวัยสวครับเจ็บคอร้อนในแล้วก็กรดไหลย้อนระวังเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะครับต่อมาท่านที่อยู่ในราศีพิจิกครับวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานมีความวุ่นวายนะครับหลากหลายอย่างที่ต้องทำนะฮะ ดาวพระจันทร์นะครับเป็นเจ้าเรือนภพสุภะโคจรอยู่ในภพอรินะครับฉะนั้นมันก็เลย กลายเป็นเป้าหมายอะไรที่เราทำหรือว่าอะไรที่เราคาดหวังในวันนี้มันจะวุ่นวายก่อนนะครับหรือว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับห้องกับเรื่องของ ขาประจำคนเดิมๆสร้างปัญหาให้กับเรานะครับบางทีบางคนก็เรียกว่าอริหรือศัตรูนะครับแต่ผมก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะฮะเราไปมองเขาเป็นอริหรือเป็นศัตรู มันก็เป็นการผูกกรรมเราเราไม่อยากผูกกรรมกับใครเราก็มองว่าโอเคเขาเป็น หนึ่งในผู้ที่ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเราอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับวันนี้ยังไม่เข้าใจเรานะประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับคนเดิมๆที่เคยทำให้เราเครียดวิตกกังวลช่วงนี้เขาก็จะมีบทบาทในชีวิตเราบ่อยหน่อยนะครับหรือว่างานที่ทำช่วงนี้ต้องมีความรัดกุมหน่อยมันจะมีอะไรที่มันหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆได้นะครับฉะนั้นงานวันนี้อย่าประมาทนะครับแต่ถ้าถามว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหมมันแก้ปัญหาได้นะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดมันจะแก้ปัญหาได้แล้วนะฮะเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้มุมดาวนะครับระยะนี้มันเป็นช่วงที่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวนะฮะก็ยังเยอะอยู่นะครับมันทุกอย่างมันแพงกันหมดเลยนะฮะมันเหมือนกับว่าคุณเงินเดือนเท่านี้นะครับ ทุกทีรายจ่ายเท่านี้นะครับแต่ตอนนี้รายจ่ายมันเท่าเดียวกับเงินเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่เหลือเงินเก็บนะครับหรือว่าเงินเก็บลดน้อยลงหรือบางคนบอกไม่ต้องเงินเก็บหรอกเงินกินเงินไม่มีเลยนะฮะ มันก็จะประมาณนี้นะครับมันจะตึงๆนะครับช่วงนี้การเงินมันจะตึงๆแต่ถามว่ามันจะค่อยๆแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ไหมก็แก้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องใช้เงินเก็บมาใช้หรือว่าเราอาจจะ เงินเก็บเหลือน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมว่าช่วงนี้คุณค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องดีกว่านะอย่าเพิ่งไปคิดไกลเกินครับถ้ามันที่สุดแล้วมันแย่แล้วมันจะทำยังไงครับผมว่าคุณค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับผมว่ามันไปไม่ถึงจุดที่มันเครียดที่สุดหรือว่าจุดที่เรากลัวที่สุดนะฮะมันไม่ถึงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณลุยเต็มที่ คุณมีกำลังใจในการแก้ปัญหาเต็มที่อะไรที่จะต้องเอามาใช้ในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าของหรือคนนะฮะเอามารีบแก้นะครับให้มันรอดพ้นวิกฤตนะครับนี่คือเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายก็เยอะอะไรที่ตัดได้เบรกได้เบรกไว้ก่อนแล้วกันนะครับความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับมันเป็นช่วงที่เด่นนะฮะช่วงนี้การพูดคุยกับใครเขาจะชอบเรามีโอกาสที่มีข่าวดีๆนะครับเกี่ยวกับคนที่โสดนะฮะคนอาจจะมีคนชอบหรือแอบชอบหรือว่าเราคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีกับเราเป็นพิเศษนะฮะก็ดีวันนี้นะครับแล้วก็ท่านที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ความรักก็เป็นความรักที่ดูหวานแหววความรักที่ดูมีความสุขความรักที่ดูรู้สึกผูกพันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ความรัก ก็มีอะไรที่ ค่อยๆแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้ดวงมันเสริมกันและกันนะครับฉะนั้นการเสริมกันและกันเนี่ยมันเลยทำให้เวลาคุยหรือเวลาที่คาดหวังนะครับพอที่จะมีความสุขในสิ่งที่เขามอบให้เราเรามอบให้เขาประมาณนี้นะครับ ถึงบางทีอาจจะมีอะไรที่แบบขุ่นเคืองไม่ค่อยสบายกายใจหรือทะเลาะอะไรกันบ้างคือเรื่องปกติคุณอย่าไปคิดว่าการทะเลาะคือสิ่งที่ความรักเลวร้ายแล้วไม่ใช่ครับบางทีมันเป็นวัคซีนนะฮะที่ทำให้อนาคตนะครับมันถ้ามันต้องเจอเรื่องร้ายๆมันก็จะมีเกราะหรือภูมิคุ้มกันว่าโอเคเราคุยแล้วถ้าทะเลาะแล้วมันจบกันให้มันสวยงามมันใช้มีวิธีการทำยังไงให้มันจูนกันติดอะไรประมาณนี้ครับมันเลยเป็นการเรียนรู้มากกว่านะครับฉะนั้นอย่าไปเครียดว่าทะเลาะกันบ่อยเพราะว่ามันจะแยกกันไม่ใช่ครับบางทีมันจะรักกันมากกว่าเดิมด้วยในระยะยาวนะฮะฉะนั้นความรักมีอย่าไปซีเรียสครับช่วงนี้ช่วยอะไรกันได้ช่วยไปนะครับส่วนท่านที่ สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้คือปัญหาปวดหัวมึนศีรษะแล้วก็เจ็บคอมันมีกรดไหลย้อนด้วยนะครับโอเคต่อมาท่านอยู่ในวัยสวมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับแล้วก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการไมเกรนนะครับต้องระมัดระวังเรื่องศีรษะด้วยครับต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้เรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามมีโอกาสนะครับที่จะได้มีความคืบหน้าในงานนะครับหรือว่ามีอะไรที่เราอยากทำจะได้ทำมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาสำเร็จมีโอกาสที่จะเรียกว่ามีคนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ระยะนี้นะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าภพปุตตะนะครับมันหมายถึงกิจกรรมช่วงวันนี้ค่อนข้างเยอะมีอะไรที่ต้องทำมากมายหลากหลายอย่างนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะช่วงนี้กำลังวังชาหรือว่ามีก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4ที่จะทำและสำเร็จนะครับ หรือว่าทำให้มันจะบอกว่าเมื่อภารกิจเยอะนะครับ มันก็จะมี แรงผลักดันที่ทำให้มันสำเร็จจนได้ประมาณนี้นะ โอเคต่อมาเรื่องของการงานอีกสักหน่อยดีกว่านะครับการงานดาวการงานคือดาวพุธครับช่วงนี้ดาวอาทิตย์มาทับนะครับมันเลยเสริมทำให้กำลังในเรื่องของการงานมันดีขึ้นอะไรที่ยากๆมันจะง่ายขึ้นอะไรที่มันมีความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจมันค่อยๆคลี่คลายลงได้บ้างนะครับฉะนั้นช่วงนี้ พยายามอดทนไว้นิดนึงครับเรื่องการงานปัญหาอุปสรรคท้ายที่สุดมันจะแก้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคต่อมาเรื่องการเงินบ้างครับในช่วงนี้ การเงินอันนี้ที่มันตึงนะฮะ มันอาจจะต้องใช้เงินเก็บอาจจะต้องใช้เงินเก่าอาจจะต้องใช้เงินที่ เคยสะสมมาก็ได้นะครับบางคนกินบุญเก่าเอาของไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะลูบหน้าปะจมูกนะครับระยะนี้ครับสำหรับคนที่อยู่ในจุดวิกฤตนะครับเรื่องการเงินมันจะแก้ปัญหาเป็นวันๆไปมากกว่านะครับ ฉะนั้นจะบอกว่ามันจะรวยมันยังไม่รวยหรอกนะครับมันอยู่ในจุดวิกฤตอยู่นี่แต่ว่าถามว่ามันแย่กว่านี้ไหมไม่แย่กว่านี้แล้วนะครับมันจะประคองทรงตัวกับดีขึ้นก็ทรงตัวแล้วก็ดีขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ดิ่งจมเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับฉะนั้นคนในราศีธนูนะครับก็ให้สบายใจในสำหรับคนที่มีความตึงเครียดเรื่องการเงินว่ามันไม่อยู่ในจุดที่ล้มเหลวล้มแหลกแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านที่ค้าขายวันนี้ขายดีนะครับส่วนท่านที่ฐานะนะครับการเงินไม่ได้แบบลำบากยากเย็นแสนเข็ญวันนี้เงินกลับมีโอกาสที่จะได้กำไรนะฮะจาก การลงทุนเก่าๆนะครับหรือว่ามี กำไรจากลูกหนี้นะครับอะไรก็ตามนะครับมันต่างกันเนาะโอเคไม่เป็นไรนะฮะ โอเคต่อมาเรื่องของ ความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักเด่นขึ้นนะครับในการพบเจอพูดคุยหรือว่าใกล้ชิดนะครับความรักดีเลยละนะถ้าใครที่ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องความรักนะครับจะรักเก่ารักใหม่รักไหนก็ตามนะครับไม่มีรักไหนนะฮะที่ดีทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากไปนะครับมันประคองประคองไปก่อนได้ แต่ดูโดยรวมแล้วนะครับความรักจะค่อยๆดีขึ้นคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคู่ด้วยนะต่อมาท่านที่อยู่ในวัย สุขภาพร่างกายครับระยะนี้คืออาการปวดหัวแล้วก็มีปัญหาท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็มีปัญหาอาการปวดก้นกบปวดหลังด้วยครับส่วนท่านที่ในวัยสวเจ็บคอร้อนในมีเสมหะนะครับแล้วก็มีอาการไมเกรนครับระวัดระวังด้วยนะฮะปัญหาดวงตาจะเริ่มมีปัญหาครับตาเจ็บตาอักเสบสายตามีปัญหาระวังแว่นหายหรือแว่นแตกด้วยนะฮะต่อมาครับเรื่องของบทสรุปนะครับคนราศีตุลครับเสน่ห์ชาวราศีตุลเสื้อผ้าวันนี้สีสันสว่างสดใสเข้าไว้โหงวเฮ้งเด่งของใบหน้า วันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมนะฮะแล้วก็กิจกรรมที่ทำวันนี้ทำอะไรได้หลากหลายอย่างในวันเดียวเพียงแต่ว่าเรื่องของการหมุนเงินการใช้เงินนะครับช่วงนี้จะตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็ ปัญหาความกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับที่มีปัญหาทำให้เราต้องมาช่วยเหลือและแก้ไขหรือว่าปลอบใจครับช่วงนี้จะเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าเรื่องงานกับเรื่องเงินอันนี้พอจะ พอจะมีข่าวดีๆหรือพอจะแก้ปัญหาได้ถ้ามีปัญหานะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกเสื้อผ้านะฮะเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับส่วนเรื่องของโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปากดวงตานะครับแล้วก็ผิวกายให้มีกลิ่นหอมนะครับปากดวงตาให้เด่นเป็นพิเศษอย่าตาตกพยายามดูส่องกระจกบ่อยๆว่าตาคุณหมดพลังหรือยัง ถ้ายังไม่หมดพลังนะครับหรือถ้าหมดพลังแล้วครับคุณพยายามฟื้นดวงตาให้มีพลังให้ได้นะแล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับมันจะสร้างกำลังใจให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หน้าที่การงานครับมีความคืบหน้านะครับในการงานดีขึ้นมีไอเดียในการแก้ปัญหาดีขึ้นมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวคือดาวอังคารโคจรเป็นประและเป็นราชาโชคช่วงนี้อาจจะ ร่างกายเปื่อยๆหน่อยป่วยไข้ไม่สบายบ้างนะฮะหรือว่ามีปัญหาอะไรจุกจิกนะครับกวนใจบ้างนะครับแล้วก็ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของหัวหน้านะครับหรือว่าการคุยกับผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้ท่านอาจจะทำให้เราลำบากใจในบางเรื่องครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมดูว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ครับกับเรื่องของคนรักครับระยะนี้ จะมีความกังวลนะครับเกี่ยวข้องกับคนที่เรารักเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของงานเรื่องของเงินคือเขามีปัญหาแน่นอนในช่วงนี้อยู่นะครับฉะนั้นช่วงนี้อะไรช่วยได้หรือให้กำลังใจได้ก็ให้ไปนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับชาวราศีธนูครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีธนูครับเสื้อผ้าเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับแล้วก็ ผิวหน้าให้เกลี้ยงเนียนหรือหน้าสะอาดก็ได้ครับหรือว่าถ้าใครแต่งหน้าก็แต่งให้แบบพองๆมีออร่าขึ้นมานะครับลอยๆขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็กิจกรรมที่ทำวันนี้มีความคึกคักนะครับได้ดีขึ้นอะไรยากๆมันก็จะง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าระยะนี้นะครับมันเป็นระยะที่ ภารกิจเยอะค่อนข้างเยอะนะครับคุณรีบเคลียร์งานนะครับวันนี้เอาจริงๆคือวันของการเคลียร์งานวันของการแก้ปัญหาหรือว่างานคาราคาซังรีบจัดการโดยไวนะครับแล้วมันจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นได้นะครับหรือว่ามันจะแก้ปัญหาแล้วทำให้อะไรดีๆวิ่งเข้ามาได้ไวขึ้นได้นะครับประมาณนี้ครับอย่าล่าช้าวันนี้ลุยแล้วก็รอบคอบแล้วก็เน้นงานที่ค้างคาให้เสร็จโดยไวนะครับประมาณนี้แหละ โอเคนะครับแล้วก็ จบละนะครับไม่ต้องแล้วก็ละ โอเคฮะไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามมากๆนะครับท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางคืนขอให้หลับสนิทหลับสบายหลับฝันดีครับ ส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไปขอให้เป็นวันที่ดีอะไรยากๆขอให้ง่ายแล้วก็มีเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่มีปัญหาหรือจุดวิกฤตใดก็ให้มีความหวังแล้วก็มีทางออกเสมอครับ ไปนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ พรุ่งนี้เรานัดเจอกันต่อนะครับสวัสดีครับ